สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พาไป ชมบรรยากาศยามเช้าของตลาด เป็นตลาดสดนะคะ พนม นี่ ตั้งอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตลาดสดพนมนี่ ก็ ตลาดสดยามเช้าวันนี้ถือว่าเงียบเหงา แต่ ก็ยังมีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยในตลาด ซื้ออาหารขายอาหารก็ยังพอมีแม่ค้าก็เยอะอยู่ แต่ว่า ผู้คนที่มาซื้อของค่อนข้างจะน้อย ด้วยเพราะว่าปัญหาเรื่องโรคระบาด แต่ดูแล้วทุกคนคือตั้งแต่เด็กตั้งแต่ผู้ใหญ่ก็เขาสวมใส่แมสป้องกันกันเป็นอย่างดี แม่ค้าทุกคนก็ สวมใส่แมสป้องกัน สุขภาพของทุกๆคน แต่เมื่อก่อนนี้เราเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วที่ตลาดเนี้ย เวลาเดินเข้าไปในซอยอ่ะวันนี้เราไม่ได้ลงจากรถนะคะเราอยู่บนรถ ก็เวลาเดินเข้าไปในซอยเนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินแบบสะดวกสบายนะต้องแบบคอยหลบคนนู้นคนนี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ ถนนตรงถนนใหญ่นี่ก็จะโล่งมากแล้วก็ ถ่ายเข้าไปในซอยมองเข้าไปในซอยก็คือไม่ค่อยมีผู้คน และพ่อค้าแม่ขายก็บางคนก็แบบยังไม่สายมากเลยก็ เก็บข้าวของแล้วอะ รอลูกค้าจนเหนื่อยก็ ไม่มา เพราะว่าณปัจจุบันเขาบอกว่าไม่อยากให้ไปเดินที่ชุมชน แออัด คราวนี้ ด้วยฟาร์มที่ว่าทุกคนอาจไม่สบายใจ นี่เป็น ตลาดพนมณปัจจุบันเลยนะคะวันนี้เลยวันที่ลงคลิปนี่ก็คือ วันที่ถ่ายทำมาได้แค่เพียง1วันเท่านั้น ก็ณปัจจุบันคิดว่า สภาวะ ประเทศของเราค่อนข้างจะเหนื่อย ทุกคนเหนื่อย เหนื่อยมาก บางทีก็ใช้คำว่า คิดไม่ออกจะทำยังไงดี เพื่อที่จะ เราได้ อะไรมารับประทานกันไปในแต่ละวันเพราะว่าการค้าขายก็แบบลดลงมากณตอนนี้ ค่ะ ก็ที่พามาดูนี่ไม่ใช่อะไรก็คือเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งปกติแล้วเราณปัจจุบันเนาะไปเที่ยวไหนกันไม่ได้ ก็คือ อาจแค่มาซื้อกับข้าวหรือใดๆก็ รีวิวใช้คำว่ารีวิวเรื่อยไป ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่าบางคนคือไม่กล้าออกจากบ้านจริงๆเลย แต่คือออกได้นะคะ แต่ว่าเราต้องป้องกันตัว ต้องใส่แมส ต้องพกเจล แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยก็น่าจะ ไม่สร้างปัญหาให้ตัวเองนะคะ ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันจะดีกว่า เพราะว่า ตรงจุดนี้นะคะ จุดนี้จะเป็นออกจากตลาดออกไปแล้ว เขาจะเป็นที่จอดรถแล้วก็ จุดที่พ่อค้าอะไรจะมาส่งของให้เราเนี่ยค่ะ เขาจะจอดรถกันบริเวณนี้ แล้วก็จะมีที่จอดรถที่แบบเก็บตังค์และไม่เก็บตังค์ เนี่ยค่ะ อันนี้สุดทางที่จอดรถแล้วนะคะ สำหรับคนที่จะมาเลี้ยวรถจอดรถก็คือจะต้องไปบริเวณนั้นเลย เนี่ยค่ะ ลองดูไปพร้อมๆกับเราเลยนะคะ ตรงนี้เราขาขึ้นมาแล้ว เราวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้รถสีแดงนั่นคือทุกหอมเต็มรถเลยนะคะ เนี่ยเราวนขึ้นมาให้ดูในตลาดอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะ พ่อค้าอะไรเงี้ย คือคนไม่มีเลย ยืนยันว่าคนไม่มีเลย น่าสงสาร สงสารพ่อค้าแม่ค้า เหนื่อยแบกมาเหนื่อยแล้วก็ไม่มีคนมาจับจ่ายใช้สอยด้วย เนี่ยค่ะ ดูไม่มีคนเลย คนน้อยมาก ตลาดที่นี่เขาบอกว่าเปิดตั้งแต่ประมาณตีสี่อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใคร มองหาตลาดจะซื้อกับข้าวก็ตลาดพนมนี่เปิดตั้งแต่มืดเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะออกจากตลาดแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย